ใส่สีค่ะ
มันเป็นสีอะไรอ่ะ
เป็นสีผสมอาหารค่ะ
อืมไม่อันตรายนะ
มาก
อันนี้เกลือสปาใช่ไหมฮะ
เป็นเกลือแช่เท้าที่ว่าเดี๋ยวไปแช่ด้านบน
อ๋อ อืม <laughs> อืม อ๋อนี่ขูดเกลือเขาเรียกขูดเกลือใช่ไหมฮะ
ใช่เขาจะทำสครับ
เป็นไงบ้างอะ
น่าจะไปกำลังจะไปแล้วครับเนี่ย จังหวัดเพชรบุรีครับเป็นจังหวัดที่ทำนาเกลือมากที่สุดนะครับโดยเฉพาะที่อำเภอบ้านแหลมเนี่ยครับมี ถึงอำเภอเมืองรวมพระเจ้าครับมีอยู่ประมาณ 20,000 กว่าไร่นะครับ ตอนที่ทำเนี่ยครับเกลือน่ะมันมีราคาที่แกว่งมากราคาเกลือตกต่ำมากครับอยู่ที่ประมาณ 700-800 คือทำเกลือก็ขาดทุนแล้วครับก็เลยคิดว่าเกลือเนี่ยน่าจะเอามาทำอะไรเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มได้นะครับก็เลยเอามาทำในเรื่องของ เกลือเพื่อสุขภาพนะครับเกลือสปาต่างๆนะครับเพราะเมื่อก่อนตอนปีผมทำมาเนี่ยเมื่อปีพ.ศ. 2546 นะครับตอนนั้นเนี่ยเกลือเนี่ย เข้าไปในสปาเยอะเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่เกลือเพชรบุรีไม่ใช่เกลือเมืองไทยเลยเป็นเกลือต่างประเทศทั้งหมดนะครับเราก็เลยคิดว่าเกลือของเราเนี่ยก็มีคุณค่ามีมาตรฐานสูงเหมือนกันที่จะนำไปในเรื่องของสปาอะไรพวกนี้ครับเราก็คิดว่าเอาไปทดแทนเกลือของต่างประเทศได้ในเรื่องของเอาไปทำในเรื่องของเกลือเพื่อสุขภาพอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดกันมาตั้งแต่ปี 46 ครับเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มของมันนะครับแล้วก็มาเพิ่มในเรื่องของตัวสินค้าต่างๆนะครับ ในการแปรรูปอย่างเช่นเอาเกลือมาผสม สมุนไพรไทยนะครับ เอาเกลือมาผสมในเรื่องของขมิ้นไพรธนาคาว่านนางคำต่างๆนะครับจนผลิตภัณฑ์ก็ได้ทำมาในเรื่องของเกลือขัดผิวต่างๆนะครับแล้วก็ในเรื่องของเกลือแช่เท้านะครับมีผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับแล้วก็ไปออกงานต่างๆก็จะแบบได้รับการ บอก จากลูกค้านะครับว่าให้ควรทำให้เกลือเป็นแบบไหนบ้างอย่างเช่นให้เหมาะสมกับวัยรุ่นแล้วก็เอามาผสมกับน้ำแร่น้ำนมต่างๆนะครับเพื่อเพิ่ม เขาเรียกอะไรเพิ่มตัวสินค้าออกไปแล้วก็เพิ่มให้วัยรุ่นได้มาลองใช้กับกลุ่มเกลือตัวนี้บ้างนะครับแล้วเมื่อปี 50 เนี่ยเราก็มาเปิดบ้านนะครับเปิดบ้านเป็นนวดไทยต่างๆนะครับแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับผมทำเรื่องการท่องเที่ยวเชิงเกษตรทำเรื่องท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเพื่อให้บุคคลโดยทั่วไปนักท่องเที่ยวโดยทั่วไปเนี่ยได้รับรู้ว่าเพชรบุรีเป็นแหล่งทำนาเกลือมากที่สุดนะครับก็เลยทำในเรื่องการท่องเที่ยวอัตลักษณ์ชาวนาเกลือขึ้นมานะครับให้ หลายๆท่านหรือคนที่ไม่รู้ครับคือคนไทยโดยทั่วไปอ่ะก็แทบไม่รู้เลยว่าเพชรบุรีเป็นจังหวัดที่ผลิตเกลือมากที่สุดในประเทศคิดว่าสมุทรสาครสงครามนะครับแต่จริงๆแล้วรวมกันยังไม่เท่า เพชรบุรีจังหวัดเดียวนะครับก็เลยอยากจะให้นักท่องเที่ยวหรือว่าคนโดยทั่วไปเนี่ยได้รับรู้ว่าอัตลักษณ์วิถีชาวนาเกลือมันเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ การสร้างมูลค่าเพิ่มของเกลือทะเลเนี่ย ทำได้แต่ว่าก็ค่อนข้างที่ไม่ได้ช่วยชาวนาเกลือได้มากนะครับแต่ว่าก็สร้างให้มันเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ ให้มันมีมูลค่าเพิ่มได้เยอะขึ้นแบบจากเกลือ1 บาทเราทำให้เป็น1,000 บาทอะไรเงี้ยทำได้นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะแยะแต่ว่าก็มันทำให้ราคามัน เขาเรียกอะไร ให้เกลือมันเป็นได้หลายด้านนะครับไม่ใช่เกลือเพื่อบริโภคอย่างเดียวเพื่ออุปโภคอย่างเดียว แต่ว่ามันเป็นเกลือเพื่อสุขภาพได้ เกลือเป็นยาได้อะไรทุกอย่างก็เป็นแหล่งการท่องเที่ยวได้ทำวิธีการท่องเที่ยวชาวนาเกลือได้อะไรเงี้ยครับ ตอนนี้เราทำมาประมาณ 20 ปีครับ จริง ๆ แล้วอ่ะเราทำทุกปีเลยครับ ปีละตัวนะครับ แต่ตอนเนี้ย เอาเท่าที่มันขายได้จริง ๆ แล้วก็เป็นที่นิยมจริง ๆ ก็จะมีอยู่ 8-9 ตัว ในเรื่องของเกลือขัดผิวสมุนไพรนะครับ เกลือขัดหน้าสมุนไพร เกลือขัดผิวน้ำแร่ เกลือขัดผิวน้ำนม สบู่เกลือเป็นทั้งสบู่ก้อนสบู่เหลว นะครับ แล้วก็โลชั่นนะครับ แล้วก็น้ำมันประมาณ 8-9 ตัวครับตอนนี้